บทที่10คุณหญิงประทุมทิพย์ วันรุ่งขึ้น คุณหญิงปทุมทิพย์มาเยี่ยมท่านพระครูที่โรงพยาบาล เธอมากับบุรุษวัยกลางคนและเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักอายุราว3 ขวบ ขณะที่คุณหญิงกับบุรุษนั้นทำความเคารพท่านพระครู ด้วยการกราบเบญจางคประดิษฐ์ หนูน้อยก็ทำตามและกราบได้สวยงาม จนท่านพระครูออกปากชม เก่งมากจ้ะหนู ใครสอนจ๊ะ คุณแม่สอนเจ้าค่ะ เด็กหญิงตอบฉะฉาน คุณหญิงไปแอบมีลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไร ท่านพระครูสัพยอก ท่านรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ คือลูกรัฐมนตรีกับเด็กสาวที่คุณหญิงเคยคิดจะเอาน้ำกรดไปสาดทว่าท่านขอบิณฑบาตไว้ ก็อย่างที่ท่านเคยทำนายไว้นั่นแหละค่ะ ว่าดิฉันจะมีลูกตอนแก่ แล้วก็จะรักและหลงเอามากๆดิฉันยอมรับค่ะ ว่าหลงยายหนูนี่มากแกน่ารักไม่ดื้อไม่ซน ไม่งอแง ว่านอนสอนง่าย ใช่ไหมลูก ประโยคสุดท้าย เธอถามหนูน้อย ค่ะคุณหญิงแม่ หลวงปู่เจ้าคะคุณหญิงแม่ของหนูนอกจากจะสวยแล้วยังใจดีอีกเจ้าค่ะ อย่างนั้นเหรอจ๊ะ แล้วหนูรักคุณแม่ไหมจ๊ะ รักที่สุดในโลกเลยเจ้าค่ะ รักมากกว่าคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อเอาแต่นอน ไม่เคยลุกมาเล่นกับหนูเลย เด็กหญิงพูดจาอย่างไร้เดียงสา แกไม่รู้หรอกว่าพ่อป่วยเป็นอัมพาตเพราะเสียใจที่แม่บังเกิดเกล้าของแกหนีตามชายชู้ไป คุณหญิงจึงรายงานว่า ตั้งแต่เด็กคนนั้นหนีไปกับชายอื่น เขาก็ล้มป่วยเป็นอัมพาตเลยค่ะ ดิฉันอยากให้ผู้ชายเจ้าชู้ประตูดินเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกคน เป็นอัมพาตตอนแก่แล้วก็ไม่มีใครดูแล ให้นอนทรมานอยู่อย่างนั้นไปจนกว่าจะตาย คุณหญิงยังไม่หายเคืองแค้น หลวงพ่อครับ ผมมีเรื่องจะเรียนปรึกษาครับ ตายจริง ดิฉันลืมแนะนำ นี่คุณคชาญาติห่างๆของดิฉันค่ะ เขาถูกคุณหญิงซึ่งเป็นเพื่อนของดิฉันยักยอกบุษราคำราคาตั้ง3 ล้าน คุณหญิงปทุมทิพย์กราบเรียน เรื่องไปยังไงมายังไงล่ะ ไหนลองเล่าให้อาตมาฟังสิ แม้จะอยู่ในภาวะอาพาธเจ็บป่วย หากท่านก็มีจิตเมตตา ต่อผู้ที่กำลังอยู่ในห้วงทุกข์ เพียงเห็นหน้าท่านก็รู้ว่า เขากำลังแบกทุกข์หนักอึ้ง จนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ คือผมกับเพื่อนอีก2 คนมีอาชีพค้าพลอย เมื่อเดือนที่แล้วผมก็ไปซื้อพลอยที่จังหวัดจันทบุรีด้วยกัน ก็ไปพบบุตรน้ำโขงสวยมาก เจ้าของเขาขายมา3 ล้าน เราจึงลงขันกันคนละล้านซื้อมา คิดว่าขายสัก4.5 ล้านก็จะได้กำไรคนละ500,000โอ้โห แพงขนาดนั้นเชียวหรือ อาตมานึกว่าแค่เพชรราคาเป็นล้าน พลอยก็ราคาเป็นล้านเหมือนกันหรือ พลอยสวยๆราคาแพงกว่าเพชรอีกนะคะท่าน ทับทิมสยาม ถ้าน้ำงามๆก็แพงกว่าเพชรที่น้ำไม่งามค่ะ คุณหญิงช่วยสนับสนุน อย่างนั้นหรอกหรือ แม้อาตมาก็ไม่เคยซื้อเพชรซะด้วยสิ พลอยก็ไม่เคยซื้อ เลยไม่รู้ว่าพลอยแพงกว่าเพชรก็มี และโยมไปทำยังไงถึงถูกคุณหญิงยักยอกไปล่ะ คือแกโทรเรียกให้ผมไปให้แกดูที่บ้านครับ ผมกับเพื่อนอีก2 คนก็ไปกัน แกบอกว่าจะเหมาทั้งชุดเลย จะเอาไปทำต่างหูสร้อย แล้วก็แหวน พวกผมก็บอกราคาไปว่า4.5 ล้าน แกไม่ต่อ แต่ขอคิดดูก่อน และบอกให้ทิ้งของไว้ที่แก อีก3 วันมาฟังข่าว ว่าแกจะซื้อหรือไม่ พวกผมก็มองตากัน เพราะราคาแพง แกก็รีบบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าแกจะโกง เพราะแกเป็นถึงภริยารองนายกรัฐมนตรี พวกผมก็ค่อยเบาใจ แล้วก็ทิ้งของไว้กับเขา พอครบ3 วันก็โทรไปถาม คนรับสายก็บอกว่า คุณหญิงไม่อยู่ โทรไปกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ได้รับคำตอบแบบเดียวกัน พวกผมจึงตัดสินใจบุกไปถึงบ้าน แล้วเจอไหม เจอครับ แกทำหน้าตกใจ ผมก็ถามว่าคุณหญิงตัดสินใจหรือยัง ถ้าไม่ซื้อผมก็จะขอของคืน แกก็พูดว่า ของอะไรฉันไม่รู้เรื่อง พวกผมแทบช็อกเมื่อได้ยินแกพูดอย่างนี้ คุณคชาเข้ามาปรึกษาดิฉันค่ะ เขาอยากให้ดิฉันช่วยพูด เพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนกัน ดิฉันไม่กล้าหรอกค่ะ ดีไม่ดีเขาจะฟ้องดิฉันข้อหาหมิ่นประมาท แน่นอน ถ้าคุณหญิงไปพูดก็ต้องถูกเขาฟ้องแน่ ดีแล้วที่ไม่ไป ท่านพระครูตอบโดยไม่ต้องใช้เห็นหนอ แล้วผมจะทำยังไงถึงจะได้ของคืนละครับหลวงพ่อ เจ้าของพลอยรู้สึกผิดหวัง ไม่ได้คืนหรอกโยม ตอนนี้คุณหญิงเขาเอาไปให้ร้านเพชรที่เขาขาประจำอยู่เป็นเครื่องประดับแล้ว โยมต้องปรงให้ได้ ถึงยังไงก็ไม่ได้คืน อาตมารู้ว่าโยมเสียใจ แล้วก็เสียดาย ถ้าอาตมาเป็นโยมก็ต้องเสียดายเหมือนกัน เพราะเงิน3 ล้านไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆ แต่เชื่ออาตมาสักหน่อยนะ ให้เขาโกงเราดีกว่าเราไปโกงเขา เขาโกงเราเขาก็บาป เราโกงเขาเราก็บาป ฉะนั้นให้เขาบาปน่ะดีแล้ว ถ้าผมจะจ้างมือปืนไปยิงมัน ผมจะบาปไหมครับ บุรุษวัยกลางคนอยากจะแก้แค้น เขาเรียกคุณหญิงยักยอกว่ามัน บาปแน่นอน อย่าได้จองเวรกับเขาเลยโยม เชื่ออาตมาเถอะ เขาโกงเราไป เขาก็ไม่มีความสุขหรอก ตอนนี้เขากำลังกังวลว่าจะต้องมีคนร่วงรู้การกระทำของเขา พอคิดหนักเข้าก็เกิดความเครียด พอเครียดก็เลยเป็นโรคมะเร็ง เขาจะต้องทุกข์ทรมานกับโรคร้าย ซึ่งเงิน3 ล้านช่วยอะไรไม่ได้เลย คนทำบาปก็ต้องได้รับบาป คนอื่นจะรู้หรือไม่รู้ เขาก็ต้องได้รับ โยมไปบอกเพื่อนอีก2 คนให้ทำใจนะ ยกให้เขาไป ถ้าทำใจได้โยมจะรวยยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้าทำใจไม่ได้ กิจการค้าจะล้มเหลว ขาดทุน ขาดรอน จนถึงหมดเนื้อหมดตัวเชียวละ ได้ฟังคำพูดของท่านพระครู นายคชาค่อยสบายใจขึ้นนิดหน่อย นึกไปถึงความหลังที่เขากับเพื่อนอีก2 คนต้องวิ่งหาเงินกัน กว่าจะได้ครบ3 ล้าน ต้องพี่นอบพี่เทาพูดกับคุณหญิงท่านอย่างโน้นอย่างนี้ คำพูดที่คุณหญิงพูดกับเขาว่า ฉันเป็นถึงภริยารองนายกรัฐมนตรี ของแค่นี้ ฉันไม่โกงหรอก กระทั่งประโยคสุดท้ายที่ว่า ของอะไรฉันไม่รู้เรื่อง ซึ่งทำให้เขากับเพื่อนแทบช็อก จนต้องไปวานคุณหญิงปทุมทิพย์พามาหาพระอรหันต์ เขาเห็นจริงกับคำพูดท่านว่าถ้าเขาทำใจไม่ได้ กิจการค้าก็ล้มเหลว เขาจะต้องทำใจให้ได้ เขาจะต้องรวยยิ่งกว่าเดิม หลวงพ่อครับ ผมจะทำอย่างไรจึงจะทำใจได้ล่ะครับ นายขุนทองเข้ามาพอได้ยินพอดีจึงตอบเขาว่า ต้องมาเข้ากรรมฐานฮะใครมีปัญหามาปรึกษาหลวงลุงของหนูแล้วก็เป็นต้องจับเข้ากรรมฐานหมด แม่จวนทำตาเขียวใส่หลาน แต่คนที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงกลับทำเป็นไม่เห็น คุณหญิงปทุมทิพย์เจอคู่ปรับเก่าจึงค้อนให้ทีหนึ่ง อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเสียเลย หลวงปู่เจ้าคะ คนนี้เขาเป็นใคร ทำไมจึงพูดแซงขึ้นมาขณะที่ผู้ใหญ่คุยกัน แบบนี้เขาเรียกว่าคนไม่มีมารยาทใช่ไหมเจ้าคะ เด็กหญิงวัย3 ขวบพูดขึ้น ผู้คนที่นั่งอยู่นั้น พากันอมยิ้ม ที่ผู้ใหญ่ถูกเด็กตำหนิ ใช่แล้วหนู ไงเจ้าขุนทอง ถูกเด็กว่าซะแล้ว ท่านเยาะเย้ยหลานชายที่กลายเป็นหลานสาว นี่เธอ เธอน่าเป็นเด็กหัวเท่ากำปั้น ถือดียังไงมาว่าผู้ใหญ่อย่างฉันยะ นายขุนทองตั้งหลักจะเล่นงานลูกสาวคุณหญิง ท่านพระครูต้องรีบห้ามทับ ขุนทอง เธอไปถามหมอให้ทีสิว่า เมื่อไรฉันจะออกจากโรงพยาบาลได้ คิดถึงวัดเต็มทีแล้ว ฮ่าฮ่าหนูจะไปเดี๋ยวนี้ละฮะ เขารับคำอย่างง่ายดาย เพราะคิดดีแล้วว่า หากเถียงแพ้เด็กก็ต้องอับอายขายพัก อีกอย่างก็ไม่ค่อยจะชอบหน้าคุณหญิงปทุมทิพย์สักเท่าไหร่ หลานชายออกไปแล้ว ท่านพระครูจึงพูดเป็นงานเป็นการว่า วิธีทำใจที่ดีที่สุดก็คือ การปฏิบัติกรรมฐาน โยมเข้ากรรมฐานสัก7 วันออกมารวยแน่ ข้อนี้อาตมารับประกัน ท่านพูดตามที่เห็น เพราะเมื่อนายคชาเข้ากรรมฐาน และปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จิตใจจะสงบลง เมื่อจิตสงบปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิดอะไรอะไรก็ดีไปหมด เงินก็ไหลนอง ทองก็ไหลมา ถ้าอย่างนั้นผมจะมาเข้ากรรมฐานครับ แต่ก่อนจะเข้าผมขอแก้แค้นยายคุณหญิงตัวแสบก่อน ผมจะประจานมันให้คุ้มกับเงิน3 ล้าน ท่านพระครูยังไม่ทันได้ออกปากห้ามปราม เขาก็หันไปทางญาติโยม ประกาศด้วยเสียงอันดังว่า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผมถูกนางคุณหญิงโกงพลอยไป3 ล้าน มันเป็นเมียรองนายกรัฐมนตรี แต่มารังแกประชาชนคนเดินดินอย่างผม ท่านจำชื่อมันไว้ ว่าคนคนนี้ชื่อ นามสกุลนี้ หน้าด้าน โกงคนอื่นซึ่งซึ่งหน้า ต่อให้มันเป็นเมียนายกรัฐมนตรี มันก็ต้องตกนรก จำชื่อมันไว้นะครับ นางคุณหญิง เขาเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุลของคุณหญิง ซึ่งท่านพระครูเห็นว่า คุณหญิงเสียชื่อเกินราคาของที่โกงเข้าไปเสียอีก ประกาศแล้วเขาก็กล่าวคำขอขมาต่อหน้าท่านพระครู และจึงกราบท่าน3 ครั้ง เป็นยังไง หายแค้นหรือยัง ท่านพระครูถาม รู้สึกปวดที่คอ และคันที่ร่มเฝือก เพราะห้ามเขาไม่ทัน หายไปเกือบหมดแล้วครับ เข้ากรรมฐาน7 วันคงหายหมดเขาตอบตามตรง รู้สึกสบายใจที่ได้ระบายความแค้น ก่อนลากลับนายคชาได้ถวายปัจจัยท่านจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยผลไม้จากต่างประเทศกระเช้าใหญ่ คุณหญิงปทุมทิพย์ก็ได้ถวายปัจจัยท่านเช่นกัน เด็กหญิงวัย3 ขวบกราบลาท่านอย่างสวยงามอีกครั้ง คนทั้งสามลุกออกไปแล้ว ท่านพระครูจึงพูดกับญาติโยมว่า ดูเอาเถอะ เวลาอาตมาดีๆไม่มีใครมาถวายของกิน พออาตมากินไม่ได้ กลับมีคนนำมาถวายเต็มห้องไปหมด ทั้งข้าวของเงินทองของขบเคี้ยว แต่ก็ดีเหมือนกัน พระลูกวัดเขาจะได้มีฉันอิ่มปากอิ่มท้อง เพราะวัดจนมานานแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำแม่ชีเจียนกับเพื่อนอีก2 คนก็เข้ามารายงานว่า หลวงพ่อข้าวสารหมด กะปิหมดน้ำปลา น้ำมัน หอมกระเทียมก็หมดไม่มีอะไรเหลือ ฉันจึงต้องมาขอเงินหลวงพ่อ ตั้งแต่หลวงพ่อมาอยู่ที่เนี่ยไม่มีคนไปทำบุญที่วัดเลย พวกเราอดอยากปากหมองไปตามๆกัน รายงานจบจึงพากันกราบ3 ครั้ง นี่ขนาดอาตมาป่วย โยมยังมาขอเงิน ถ้าอาตมาตายพวกโยมไม่ต้องตายตามหรือนี่ ท่านประชด ก็คงต้องอดตายตามหลวงพ่อไปละจ้ะ แม่ชีเจียนตอบตามจริง แล้วจึงพูดต่อไปอีกว่า นับเป็นบุญของพวกฉันและพระในวัดที่หลวงพ่อไม่มรณภาพ ไม่อย่างนั้นพวกฉันคงแย่แน่ๆใช่สิเป็นบุญของพวกโยมแต่เป็นกรรมของอาตมา ดูเอาเถอะขนาดป่วยไข้ยังต้องหาเลี้ยงพวกโยม ท่านบ่นไปอย่างนั้นเอง บ่นแล้วก็บอกแม่จวนว่า โยมช่วยเอาเงินให้แม่ชีไป5,000ด้วย แล้วก็มีคนมาปฏิบัติมากไหม ประโยคสุดท้ายท่านถามแม่ชี ก็มากพอสมควรจ้ะ พวกฉันก็ทำอาหารเลี้ยงเขาไปตามมีตามเกิด เอาละถ้าอย่างนั้นก็ช่วยกันขนของที่คนเขาเอามาถวายนี่ ไปเลี้ยงกัน เอาไปให้หมดเลย เพราะอาตมากินไม่ได้ ไม่รู้เขาแกล้งเอามาถวายหรือเปล่า ท่านพูดยิ้มยิ้ม ได้เงินแล้ว แม่ชีก็ช่วยกันขนของกินและผลไม้ ใส่รถของนายสมชาย เพื่อนำไปเลี้ยงพระเณร แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรม แม่ชีพากันลากลับแล้ว ท่านจึงพูดกับญาติโยมในห้องว่า ดูเอาเถอะญาติโยมเอ้ย ขนาดอาตมาอาพาธจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ก็ยังต้องมารับผิดชอบปากท้องของลูกวัด ใครไม่มาเห็นไม่มารู้หรอกว่า หัวอกสมภารชอกช้ำระกำซวงเพียงใด ญาติโยมตั้งจิตอธิษฐานเลยนะ เกิดชาติหน้าชั้นใด อย่าได้มาเป็นสมภารเหมือนอย่างอาตมา ท่านพูดยิ้มยิ้ม แต่ถึงท่านจะยิ้ม หากญาติโยมที่นั่งเบียดเสียดกันอยู่ในห้อง ต่างพากันยิ้มไม่ออก เพราะว่าสงสารท่านเหลือเกิน ไม่นึกไม่ฝันว่าพระอรหันต์จะตกระกำลำบากถึงปานนี้ เสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ผมอยากสร้างสมบารมี อยากทำบุญกับพระอรหันต์ ผมขอถวายปัจจัย 2,000 บาท หากใครจะร่วมสร้างทานบารมีกับผมก็ขอเชิญ เขาหยิบเงินในกระเป๋าสตางค์ออกมา 2,000 บาท ใส่ลงในถุงกระดาษแล้วชูขึ้น ญาติโยมต่างเกิดศรัทธา จึงร่วมกันทำบุญคนละ10 บาท 20 บาท ใครมีมากก็ทำมาก ใครมีน้อยก็ทำน้อย และแล้วปัจจัยก็ล้นถุงชั่วพริบตา บุรุษผู้เป็นคนต้นคิดถือถุงกระดาษคลานเข้าไปหาท่าน แล้วบอกให้ญาติโยมร่วมกันกล่าวคำถวาย โดยเขาเป็นผู้กล่าวนำ ตั้งนะโมสามจบ พร้อมๆกัน แล้วว่าตามผม ทุกคนตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเสียงดังกระหึ่ม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วตะเมธานัง ปุริสุทธิทานัง อสวัคขยาวหัง นิพพานังโหตุ กล่าวคำถวายเสร็จ บุรุษนั้นจึงประเคนถุงบรรจุ ปัจจัยแด่ท่านพระครู ภิกษุอาพาธรับและจึงกล่าวอนุโมทนากถา และพูดกับญาติโยมว่า อาตมาจะนำปัจจัยทั้งหมดที่ได้มานี้ ไปใช้จ่ายในการสร้างคน อาตมาให้สัญญากับท้าวเวสสุวรรณไว้แล้วว่า หากอาตมายังใช้หนี้มนุษย์ไม่หมด ขอให้อาตมาได้มีอายุยืนยาวต่อไป เพื่อใช้หนี้มนุษย์ให้หมด ออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว อาตมาจะสร้างคนโดยการสอนวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นวิธีเดียว ที่จะใช้หนี้มนุษย์ ใครที่เป็นเจ้าหนี้ของอาตมา ขอได้โปรดพากันมาเข้ากรรมฐาน ให้อาตมาได้มีโอกาสได้ใช้หนี้ หมดหนี้เมื่อไรอาตมาจะขอลา และไม่ขอกลับมาในโลกมนุษย์อีกแล้ว ทำไมหลวงพ่อไม่กลับมาอีกล่ะคะ โลกมนุษย์ไม่ดียังไงหรือ โยมอายุประมาณ50เศษถามขึ้น ท่านพระครูจึงตอบว่า เพราะโลกมนุษย์เต็มไปด้วยคนขี้เกียจ ขี้โกง ขี้อิจฉาริษยา แต่ ไม่ใช่คนในห้องนี้นะ เพราะคนในห้องนี้ดีทุกคน ท่านพูดยิ้มยิ้ม ญาติโยมกำลังคิดว่าตนเองถูกว่าเลยโล่งใจแล้วก็ดีใจ เพราะที่ท่านว่านั้นไม่ใช่คนในห้องนี้ คงจะจริงอย่างที่ท่านว่านะคะ เพราะขนาดเป็นถึง เมียรองนายก ก็ยังขี้โกง น่าจะไว้หน้าผัวมั่ง สตรีผู้หนึ่งให้ความเห็น ผัวอาจจะโกงหนักกว่าเมียก็ได้ เพราะถ้าผัวดี เมียก็คงไม่โกง ไม่แน่นะ ถ้าผัวอาจจะยุเมียให้โกงพลอยชุดนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ ผัวกันเมียกันทำอะไรก็ต้องรู้กัน สตรีที่นั่งติดกับนางออกความเห็น คนที่นั่งติดอีกคนหนึ่งอดอวดบ้างไม่ได้ว่า หล่อนก็รู้จักคุณหญิงคนนั้น จึงเรียนท่านพระครูว่า นอกจากขี้โกงแล้วยังปากจัดอีกนะจ๊ะหลวงพ่อ ด่าเป็นไฟแลบเลย โยมรู้ได้ยังไงล่ะ หรือว่าเคยถูกเขาด่ามาแล้ว ท่านพระครูถามอย่างอารมณ์ดี ท่านจะไม่บอกญาติโยมหรอกว่า เมื่อ5 ปีที่ผ่านมา ท่านเคยถูกคุณหญิงคนนี้ด่ามาแล้ว โทษฐานที่ไปขัดคอสามีเขา ที่ อยากจะปฏิวัติ เขาไม่ได้ด่าฉันหรอกจ้ะหลวงพ่อ เพราะฉันกับเขาไม่เคยรู้จักกัน แต่ลูกชายเพื่อนบ้านเคยเป็นทหารรับใช้อยู่บ้านเขา เวลาเขาโมโห ไม่ว่าคนขับรถหรือคนใช้ เขาด่ายกตระกูลเลยจ้ะ แต่ต่อหน้าคนอื่นเขาก็จะทำเป็นผู้ดี นี่ลูกเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฉันฟังนะจ๊ะ ตอนแรกฉันก็ไม่อยากจะเชื่อ เพราะคิดว่าคนเขามีบุญวาสนา เป็นถึงเมียรองนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง แต่พอมาได้ยินคุณคนนั้น แกมาบอกหลวงพ่อว่าถูกคุณหญิงโกงของไปราคาตั้ง3 ล้าน ฉันก็เลยเชื่อว่าแกร้ายจริง น่าสงสารคนที่มากับคุณหญิงนะ แต่ฉันว่าเขายังโชคดีนะ ที่ตอนเอาของไปให้ดู เขาชวนเพื่อนอีก2 คนไปด้วย ขืนไปคนเดียวก็ต้องหาเงินมาใช้เพื่อนอีก2 คนด้วย เรียกว่าถูกโกง3 ล้านรวด และแบบนี้คุณหญิงแกจะตกนรกไหมครับหลวงพ่อ บุรุษคนที่ประเคนปัจจัย ถามเพราะอยากรู้ ถามอาตมาไม่ได้หรอก เพราะอาตมาไม่ใช่ยมบาล ถ้าโยมอยากรู้ก็ต้องไปถามยมบาลโน่น ท่านพระครูตั้งใจยวน เพราะอยากให้พวกเขาเลิกพูดถึงคุณหญิงผู้นั้นเสียที ป่านนี้คนที่ถูกพูดถึงคงท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวไปแล้ว ถ้าถึงกับต้องไปถามยมบาล ผมก็ไม่อยากรู้หรอกครับ ที่ถามเพราะอยากรู้ ตอนนี้ไม่อยากแล้วครับ นายขุนทองไปนั่งรอนายแพทย์สมมิ่งอยู่เป็นนาน หากเขาก็ไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ ด้วยว่ามีหมอหนุ่มๆหล่อๆ เดินผ่านไปผ่านมาให้เขาได้ชมเป็นอาหารตา ครั้นได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้อง เขาก็จัดการฟ้องทันที คุณหมอฮะ ท่าทางหลวงลุงของหนูจะไม่หายง่ายๆ เพราะว่าพูดทั้งวันเลย แถมยังใช้ให้หนูมาเรียนถามคุณหมอว่า เมื่อไหร่จะได้กลับไปอยู่ที่วัด ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ถ้าอยากหาย ก็ต้องไม่พูดนะ แล้วกัน ก็ญาติโยมมาชวนคุยทุกวันเลยฮะ และหลวงลุงของผมก็ enjoy กับการพูดเสียด้วย เขาพยายามใช้ภาษาฝรั่ง นายแพทย์สมมิ่ง จึงหมุนโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ นายแพทย์ประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์ สวัสดีครับอาจารย์ ผมสมมิ่งลูกศิษย์อาจารย์นะครับ ผมโทรจากโรงพยาบาลสิงห์บุรี อยากขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ครับ มีอะไรจะให้ช่วยก็ว่ามาเลย อาจารย์เอื้อเฟื้อสิทธิ์ คือมีหลวงพ่อองค์หนึ่ง ท่านประสบอุบัติเหตุรถคว่ำคอหัก แต่ยังไม่มรณภาพ ผมใส่เฝือกไว้หลายวันแล้ว แต่ยังไม่มีทีท่าว่าจะหาย เพราะท่านพูดทั้งวัน มีเคสแบบนี้ด้วยหรือ เอาละ พรุ่งนี้ช่วยพามาให้ผมดูหน่อย เดี๋ยวผมจะส่งรถพยาบาลไปรับนะ 8 โมงเช้ารถคงถึง ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ผมจะพาท่านไปให้อาจารย์ดู สวัสดีครับ